สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์ธยากรพระเครื่องเนาะวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องไปรษณีย์นี่นะคะก็คืออ่าคุณลุงใจดีที่สิงห์บุรีนะคะเขาก็ได้แบ่งปันพระคำข้าวมาให้เบียร์นะคะซึ่งเบียร์ก็มีเคยลงรูปไปบ้างแล้วนะคะก็คือจะเป็นชุดเก่านะที่พร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบกันน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังมีเกศาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้นะคะซึ่งก็คือมีเคยลงรูปไปบ้างแล้วนะคะในหลายๆช่องทางเนาะวันนี้ก็ขอคุณลุงนะคะแบ่งมาได้เพิ่มอีกสิบองค์เนาะคุณลุงเขาก็แบบใจดีนะให้เบียร์เอามาแบ่งพี่ๆ เอฟ ซี ในหลายๆช่องทางนะคะเดี๋ยวมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าชุดนี้ที่ได้มาจะเป็นยังไงเนาะคุณลุงเขาก็แบบอาขอไว้นะไม่เลือกองค์แล้วกันนะเพราะว่าคุณลุงเขาแบบเอาจริงๆคุณลุงเขาห่วงเกศาของหลวงพ่อมากๆนะคะคุณลุงเขาเป็นลูกศิษย์คนสนิทเนาะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งแต่แบบสมัยที่คุณลุงเขายังเป็นหนุ่มนะคะเออเขาก็เลยแบบพอมีเกศาของหลวงพ่อบ้างนะแล้วคุณลุงเขาก็แบบ แบ่งใส่พระคำข้าวมาให้นะคะพี่ๆก็ จะได้เอาไปบูชาทั้งพระคำข้าวแล้วก็เกศาของหลวงพ่อเลยเนาะนี่เปิดออกมาแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เสียงก็จะแบบอู้อี้นิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนาะช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูนะคะเดี๋ยวก็เป็นหวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็คือใกล้จะหายแล้วนะคะไม่ใช่แบบเพิ่งเป็นนะเป็นมาแบบหลายวันแล้วโอ้โหคุณลุงเขาห่อมาดีมาก อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ อ่ะนี่เลยนะคะ สิบองค์พร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะคะเลี่ยมมาอย่างดีนะสามารถเอาไปขึ้นคอได้เลยนะห้อยได้เลยบูชาขึ้นคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปซูมดูกันดีกว่าว่าแต่ละองค์จะสวยขนาดไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวเบียร์ไปกลับกล้องหลังให้เนาะอ่ะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะพี่ทุกท่านเนาะดูคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าสิบองค์นี้เนาะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นแบบ เกศาแบบนี้นะคะนี่แล้วก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะองค์ที่หนึ่งเนาะ มีเกศาทุกองค์เลยนะคะ นี่สวยงามมากรอบนี้พระค่อนข้างสวยเลยนะคะ พระมีจมูกนะคะเกือบทุกองค์เลยนะคะมีหน้ามีตาเกือบทุกองค์เลย อ่า องค์ต่อไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบองค์นะคะที่ขอคุณลุงเขามาได้นะคุณลุงเขาก็ใจดีนะให้เบียร์ได้เอามาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสิบองค์เลยนะคะแต่เบียร์จะขออนุญาตแบ่งแค่เก้าองค์นะเบียร์จะขอ เก็บไว้บูชาเองห้อยเองนะคะหนึ่งองค์นะคะนี่องค์นี้เกศาเยอะมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ สิทธิ์ พี พี เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ทักเข้ามาก่อนก็เดี๋ยวจะให้เลือกองค์ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะให้ พี่ๆ เอฟ ซี เลือกเลยเบียร์จะไม่เลือกเก็บไว้เองนะ มีอันไหนที่แบบอ่ะ พี่ๆท่านไม่เลือกนะคะเบียร์ก็จะเก็บองค์นั้นไว้ห้อยเองนะคะ สิบองค์ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกล่องเนาะของพระคำข้าวรุ่นสองนะคะที่คุณลุงใจดีที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเขาได้แบ่งมาให้เบียร์เนาะทั้งหมดสิบองค์นะก็เป็นประมาณนี้เลยพี่ๆท่านใดสนใจก็คุยกันได้นะคะแบ่งปันหลักพันนิดๆนะคะสวยมากได้เกศาของหลวงพ่อไปนะคะแล้วก็ได้พระคำข้าวไปห้อยไปขึ้นคอด้วยนะคะมวลสารดีพิธีใหญ่แล้วก็ทันหลวงพ่อด้วยนะรุ่นนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์นะคะในทุกๆช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเนาะอ่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ